ชำระครั้งแรก 2,000 สะดวกสุดนะเนี่ยจะได้เงินค่าครองชีพเดือนละ 3,000 ทุก ๆ เดือนนะฮะ 1,970 บาท ส่วนลดไป 920 บาทที่รัฐบาลช่วยแล้ว ยังไม่ต้องจ่ายเงินนะฮะจองไว้เฉยๆเปิดรับสมัครทุกวันนะครับตั้งแต่เช้า 8 โมงจนกระทั่งถึงบ่าย 3 โมงเย็นทุกวันนะครับ สวัสดีครับ FC รายการ E.TECH Today ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการรับสมัครนักศึกษา E.TECH ของเรา เราเริ่มรับสมัครตั้งแต่ 1 พฤศจิกาเป็นต้นไป อันนี้ผู้ปกครองมาสมัครแล้วเดินตามผู้ปกครองไปเลยนะครับ เราจะมีที่จอดรถให้กับผู้ปกครองนะฮะมีคณาจารย์ดูแลให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เป็นวันเปิดเรียนก็จะมีเด็กนักเรียนของเราเรียนปกติจะไปดูกันห้องรับสมัครนะครับ ไปดูกันแล้วกันนะฮะผ่าวงไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกเล่นเล่นไปนะครับ <laughs> สวัสดีลูก สวัสดีจ้าสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเล่นด้วยกันค่ะผอ
อันนี้ลูกชายลูกสาว
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเปิดโอกาสให้กับเพศที่สามของเรานะฮะเรียนได้นะครับตั้งใจเรียนแล้วกันลูกสวัสดีจ้า
ใช่ค่ะ
อันนี้นักเรียนว่างก็ <laughs> วงแตกไปนะครับ อันนี้ใครอยากมาเล่นบาสเล่นมาเล่ก็ตามใจนะครับ สวัสดีลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นศูนย์อาหารเด็กนักเรียนที่เขาว่างก็จะมารับทานอาหารได้นะครับ นี่ต้อนรับผู้ปกครอง จะรับผอก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องเป็นจุดแรกของการรับสมัครนะครับ ก็จะตามผู้ปกครองไปกับนักเรียนไปนะฮะ สวัสดีครับ จะมีอาจารย์ชาวต่างชาตินะครับของ EDL นะครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
นะครับมาช่วยเหลือนะครับในการแนะนำทีหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการจุดที่นักศึกษาเขาลงทะเบียนนะครับว่ายังไงบ้างนะฮะ มีอาจารย์ให้คำปรึกษานะฮะ ผู้ปกครองมาทำยังไงบ้าง
ผู้ปกครองมาตรงนี้ก็คือมาตรวจเอกสารนะคะ
อ๋อตรวจเอกสารมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะแล้วก็รับบัตรคิวตรวจเอกสารก็จะมีใบสมัครค่ะแล้วก็บัตรประชาชนของนักศึกษาแล้วก็ทะเบียนบ้านของนักศึกษา
อ๋อมีรับบัตรคิว อ๋อมี
ความถูกต้อง
บัตรตรวจเอกสารนะครับ มีการจุดนี้ก็จะมีกรอกใบสมัครได้ไหมคีย์ข้อมูลเข้าห้องเรียนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ข้อมูลค่ะ
ชำระเงินมอบตัว อ๋อแต่จะเป็นเฉพาะอันนี้จุดหนึ่งจุดเดียว
ค่ะ
เรามีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกัน แต่อันนี้จะเป็นจุดที่ 1 กรอกใบสมัครนะครับแล้วก็รับบัตรคิว
ใช่ค่ะ
อันนี้คิวที่ 92 ครับ
92
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศจะมีถ้าเป็นชุดสีเชลซีเนี่ยนะครับ จะมีคณาจารย์ของเราให้คำปรึกษากรอกข้อมูลว่านักศึกษาต้องกรอกข้อมูลยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปจุดที่2นะครับ มาจากโรงเรียนไหนลูก
พันทองครับ
มาจากเอาพันทองใกล้ๆนี่เองนะครับ มาจากโรงเรียนไหนลูก
โรงเรียนสุขบดครับ
อ๋อสุขบดใกล้ๆนี่เองนะครับ อันนี้จะมีการทดสอบภาษานะครับ สวัสดีปีเตอร์นะครับอันนี้จะมีการทดสอบภาษาคนที่สนใจภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้อย่าไปรบกวนเขานะไปจุดที่2กันนะครับ จะไปแต่ละจุดนั้นเดินไปก็จะมีอาจารย์ที่เป็นจิตอาสามาช่วยงานกัน <laughs> คาบว่างอยู่ใช่ไหมอันนี้คาบว่างอยู่ครับ สวัสดีครับอาจารย์รองหัวหน้าแผนกจิตอาสาคนเก่งของเรานะฮะ <laughs> อาจารย์
ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองนะครับมาสมัครเรียนกันนะครับ
โอเค โอเคขอบคุณมากอาจารย์สวัสดีครับแต่ละจุดที่เป็นทางแยกก็จะมีอาจารย์บริการอยู่กลัวเลี้ยวผิด <laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์อันนี้รองหัวหน้าแผนกการตลาดอันนี้ดาว TikTok ของเรา อา <laughs> จารย์พิสมัยตอนนี้มีคนติดตามอยู่ประมาณเท่าไหร่
65,000ค่ะ
65,000นะครับแล้วก็ชื่อเรา TikTok คืออะไรป้าไหมสายเปย์
ใช่ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ป้าไหมสายเปย์นะครับ นี่ต้อนรับครับอันนี้คนเก่งของเรานะครับ
ค่ะ
<laughs> ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่2นะฮะ จุดที่2นี้ทั้งหมดเครื่องทั้งหมด10กว่าเครื่องนะฮะเพื่อที่จะให้ทันกับรวดเร็วทางความต้องการของผู้คือมาปุ๊บเนี่ยเราไปงานบริการไม่อยากมีความรู้สึกว่าต้องมานั่งรอนะฮะเพราะนั้นเราก็จะให้คณาจารย์เจ้าที่ของเราที่ว่างนะครับมากรอกข้อมูลให้เป็น step ที่2นะครับมีทั้งหมด15เครื่องด้วยกันตอนนี้เครื่องที่12 13 14 15ก็นั่งเล่นเกมกันอยู่นั่งรอกันอยู่นะฮะนะครับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยกรอกแป๊บเดียวเองเพราะเจ้าหน้าที่คือมืออาชีพเพื่องานรวดเร็วนะครับมาเสร็จแล้วไปชำระเงินเลยครับอันนี้สำหรับคนที่กู้กยศก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับต่อไปก็ชำระเงินมาชั้นล่างนะฮะไปพร้อมๆกันนะครับ ลงมาปุ๊บเมื่อมีทางแยกเมื่อไหร่ให้สังเกตว่าจะมีทีมงานมีคณาจารย์ของเราในเวรเข้ามานะครับในชั่วโมงว่างนะครับก็จะมาเพื่อผู้ครองมาเดินหลงทางไปทางนี้ครับทางนี้ครับรับรองมาไม่หลงแน่เพราะแต่ละจุดที่เป็นทางเลี้ยวเมื่อไหร่จะมีอาจารย์คอยดูอยู่นะฮะ หลังจากที่กรอกข้อมูลส่วนตัวเอกสารแล้วก็เป็นชำระเงินนะครับมีป้ายบอกอันนี้ก็จะมีอาจารย์คอยดูแลอาจารย์เบล เป็นเขาเรานะครับเขาเรียกเป็นเจ้าพ่อ ROV ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้แข่งคือแต่เล่ากับทาง FC e-tech 3D นิดนึง
ครับผม
เราส่งเด็กได้แข่ง ROV ในปีนี้มีแข่งขันอะไรบ้าง
ในปีนี้ครับเรามีแข่งขันของตัวแทนจังหวัดชลบุรีครับแล้วเราล่าสุดไปแข่งมาจังหวัดระดับประเทศเลยครับท่านผอเราได้ที่3มาครับในจากจำนวนทีมที่เข้าร่วมก็คือ1,171ทีมครับ
1,171 ทีมทั่วประเทศนะครับโอเค
ใช่ครับทั่วประเทศเลยครับ
แข่งปีแรก
ปีแรกครับ
ได้ที่3 โอเคนะครับอันนี้ก็ที่เรียนว่าเรามีชมรมของเราเองมีอาจารย์เบลที่ชอบด้านนี้ก็เอานักเรียนที่ชอบด้านนี้นะครับมาแข่งขัน
ได้ที่3 ของประเทศครับ ใช่ครับ
ROV นอกจาก ROV แล้วมีเกมอื่นอีกไหม
ครับ มีตอนนี้มี Free Fire กับ Valorant ครับที่เราเตรียมจะส่งต่อ
Free Fire ก็วันละที่จังหวัดนะครับโอเค
ครับผม
ครับสนใจก็มา
มาสมัครได้เลยครับ
ติดต่ออาจารย์โอเคครับอันนี้จุดชำระเงินมีทั้งหมดอยู่5จุดด้วยกันนะครับอันนี้เป็นส่วนของบริษัท E.TECH ที่เป็นเจ้าของวิไล E.TECH นะฮะผมเองผู้ในการและคณาจารย์ทุกคนก็เป็นพนักงานลูกจ้างบริษัท E.TECH เหมือนกันนะครับถามนิดนึงนะครับตอนวันนี้ยุ่งนิดนึงนะค่าเทอมเด็กนักเรียนพาณิชย์ บัญชีการตลาดค่าเทอมเท่าไหร่
บัญชีการตลาด 4,000 บาทนะคะต่อเทอม
4,000 บาทเสียค่าเทอมแล้วไม่ต้องเสียอย่างอื่นอีกนะฮะ คอมพิวเตอร์เท่าไหร่
คอมพิวเตอร์ 4,500 บาทค่ะ
4,500 บาทเพราะว่าตึกนี้ทั้งตึกเป็นตึกคอมพิวเตอร์และสาขาที่เราเปิดใหม่ก็คือสาขาสารสนเทศคอมพิวเตอร์มี2สาขา2แผนกก็คือคอมพิวเตอร์ธุรกิจซึ่งเปิดมานานแล้วที่เราเปิดใหม่ปีนี้คือสารสนเทศเรียนเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับค่าเทอมจะ 5,000 บาทแพงกว่ากัน500นะครับสายช่างล่ะ
ปวชช่างค่า
ก็มีช่างยนต์
ช่างยนต์ไฟฟ้า
ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์แมคคาทรอนิก
อิเล็กทรอนิกส์ แมคคาทรอนิกส์เครื่องมือกล
คือ ช่างกลโรงงาน
ช่างกลโรงงานค่ะ
ทั้งหมด 5 สาขาถ้าแต่ปวสก็แบบเดียวกันนะฮะปวชค่าเทอมเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่าเทอมรวมค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่องคือ 8,895 บาทค่ะต่อเทอม
8,800 นอกนั้นจะมีชุดเรียนฟรีเหมือนกันชายหญิงนะชุดเรียนฟรีเสื้อผ้าหนังสือเรียนฟรีอุปกรณ์การเรียนที่รัฐบาลสนับสนุนให้นะครับก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ 8,000 กว่าบาทค่ะ
ผ่อนได้นะฮะผ่อนได้กี่งวด
ค่ะ ผ่อนได้เทอมแรกผ่อนได้ชำระได้4งวดค่ะ
4 งวดเลยนะครับถ้าเป็นพาณิชย์นี่ชำระครั้งแรกเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้ชำระครั้งแรก 2,000 ค่ะ
2,000 แล้วช่างอ่ะ
เท่ากันช่างก็ 2,000 เท่ากันค่ะ
2,000 นะครับ
ทุกๆสาขา
ถ้า
2,000 หมดเลยค่ะ
2,000 การชำระเงินมีหลายรูปแบบเดี๋ยวอธิบายผู้ปกครองฟัง
วิธีการชำระเงินนะคะนอกจากชำระเงินสดที่เคาน์เตอร์ของฝ่ายการเงินนะคะก็จะมีชำระเป็นรูปบัตรเครดิตก็ได้นะคะที่ฝ่ายการเงิน
ถ้าบัตรเครดิตถ้ามีส่วนที่บอกว่าค่า service charge ทางบริษัทเป็นคนจ่าย
ทาง E-Tech เป็นคนรับผิดชอบนะคะผู้ปกครองไม่ต้องเสียค่ะค่า
ชอบให้เพราะ
service charge
โอเคครับผม
ค่ะแล้วก็วิธีการชำระเงินสามารถสแกน QR code เข้าไปได้นะคะแล้วก็ปริ้นใบออกมาชำระมันมีช่องทางเคาน์เตอร์เซอร์วิส
เคาน์เตอร์เซอร์วิสกับเซเว่นเนี่ยผู้ปกครองต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเอง
ค่าธรรมเนียมเองค่ะก็คือ 15 บาท 15 บาท
ประมาณสัก 10 บาท 15 บาท 15 บาทแต่ถ้าไม่ต้องการจ่ายตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก็วิธีการโอนแอปธนาคารได้เลยค่ะ
จ่ายผ่านธนาคาร อันนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียม
ไม่เสียค่าธรรมเนียมเรามีธนาคารกสิกรไทยนะคะไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารกรุงเทพค่ะผู้ปกครองสามารถโอนจ่ายทางธนาคารโอนจากที่บ้านได้ค่ะไม่ต้องมาโอนที่วิทยาลัยนะคะทำได้เองเลยที่บ้านเลยค่ะ
สะดวกสุดนะตอนนี้เราใช้3ธนาคารเป็นหลักนะครับนะครับเป็นหลักยินดีนะครับมาใช้นะครับไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับมาก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับจะแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะครับสัมภาษณ์นิดนึงนะครับเรียนอยู่ปีไหนลูก
สะดวกมาก ธนาคาร
ปีสามครับ
ปี3แผนก
แผนกอิเล็กทรอนิกส์นะ
ครับอันนี้ก็คือนักศึกษาที่มาจากโรงเรียนเดียวกัน เขาสามารถจะเลือกห้องอยู่ห้องเดียวกันได้นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องทำให้ดูนะเด็กนักเรียนคนไหนมาก็สามารถจะเลือกห้องได้นะครับเพียงแต่ว่าเขาเอาใบเสร็จมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใบเสร็จมาปุ๊บก็มาสามารถจะเลือกห้องว่าเขาอยากจะอยู่ห้องไหนนะฮะหลังจากที่นักศึกษาที่เขาจบมาแล้วนะครับต้องการเรียนห้องเดียวกับเพื่อนที่จบม.3 และม.6 ก็สามารถจะเลือกห้องจองเรียนห้องเรียนได้แต่ถ้าไม่จองก็เราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับที่เรารันเลขที่ไว้นะครับถ้าเป็นนักศึกษาหญิงก็จะไปสั่งชุดเป็นนักศึกษาชายหลังจากทำเงินแล้วก็จะไปหาสารเสพติดตรวจว่ามีร่องรอยของการสักยันต์ต่อหูหรือไม่นะครับจะไปดูกันครับ ถ้าเป็นนักศึกษาชายเนี่ยต้องย้อนกลับมาทางเดิมก่อนเพื่อที่จะมาตรวจร่างกายให้มัน เราจะเน้นเรื่องของการ เรื่องยาเสพติดเป็นหลักนะครับยาเสพติดแล้วก็เรื่องของการสักยันต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตรวจหาสารเสพติดนะครับหลังจากที่นักศึกษามาแล้วก็จะเอาเอกสารมายื่นกับทางเจ้าที่ก็จะออกบัตรคิวให้นะครับเข้าไปก็จะเป็นศูนย์ตรวจของเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2538 อาจารย์เตชะสิทธิ์นะครับที่เป็นรับผิดชอบในการตรวจหลังจากที่นักศึกษาเข้ามาแล้วนะครับทำไงบ้าง
จะมาถอดเสื้อนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปตรวจรอยสักตรวจรอยสักเสร็จแล้วใส่เสื้อรับขวด แล้วก็ไปปัสสาวะบันทึกผลนะครับว่าปกติก็จะรับใบสมัครส่งคืนไปวัดชุดถ่ายรูปต่อ
คือจะตรวจร่างกายว่าสะอาดสะอ้านไหมมีรอยสักไหมนะครับแล้วมีลำดับที่อีกทีนึงนะครับมาจากโรงเรียนไหนลูก
ธนบุรีสุขบดครับ
บทพอดีมันมีกฎหมาย PDPS ขออนุญาตถ่ายรูปเธอนิดนึงได้นะโอเคอ่ะครับอันนี้ให้ถอดเสื้อนิดนึงเพราะว่าต้องการตรวจเนื้อตัวสะอาดสะอ้านไม่มีสักยันต์และระหว่างเรียนแต่ละเทอมเนี่ยอาจารย์เขาจะมีการตรวจสักยันต์ทุกทุกเทอมนะครับเพื่อให้เรียนจบจากของเราไปเนี่ยนะครับเนื้อตัวสะอาดสะอ้านนะครับเพราะว่าบางบริษัทเช่นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการสักยันต์คนญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นพวกแก๊งยากุซ่าลำดับแรกก็จะมีการเป่าเครื่อง smokerlyzer เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าที่ผ่านมาเราไม่ติดบุหรี่นะครับเอาเป่านิดนึง
เดี๋ยวพอถึงศูนย์นะลูกนะ แล้วได้ยินเสียงปิดหรือเป่าแรง
โอเคอันนี้ก็จะมีเครื่องที่ระบุไว้เขาจะตั้งเวลาไว้ นะครับถ้าถึงศูนย์ก็เป่าให้แรงๆเลยนะเอาถือลูกถือเอาหนึ่ง
เป่าเลยลูก
โอเคพอแล้วนะครับมันก็จะขึ้น 0.7 แสดงว่าปอดเธอสะอาดมากถ้าคนที่สูบบุหรี่ต้องประมาณ7ถ้า7จะนะครับอันนี้ผู้ปกครองดูเลยครับไม่เคยสูบบุหรี่แน่นอน <laughs> ใช่ไหมลูกเอาไปตรวจ
แล้วเรียนข้างใน
ตรวจมือ ว่าโอเค ลำดับที่756นะครับ อันนี้ก็จะถ่ายเก็บไว้ในประวัติของเขานะครับตรงหน้าจอก็จะขึ้นตอนที่เขารับสมัครมันมีการถ่ายรูปไว้นะฮะเอามาแล้วโอเคนี่นะครับ ห้องอันนี้จะเป็นห้องรับสมัครออนไลน์มานะครับว่า รูปถูกต้องคนเดียวกันนะฮะแล้วก็ อันนี้ถ่ายด้านหน้าด้านหลังหลังจากที่เราตรวจหาสารเสพติดของเราแล้วนะครับซึ่งนักเรียนชายทุกคนต้องตรวจนะครับเราก็จะไปห้องลองชุดต่อไปนะฮะไปจุดที่4และจุดที่5ต่อไปนะครับไปดูด้วยกันนะฮะอันนี้เราจะผ่านกองทุนนะครับสำหรับนักศึกษาที่เปิดเรียนมานะครับก็บริการในห้องกองทุนของเราได้นะฮะเงินกู้กยศเนี่ยสามารถช่วยผู้ปกครองได้นะฮะสำหรับ ผู้ปกครองทุกคนมีสิทธิ์กู้ได้หมดนะครับใครที่อยู่ในเกณฑ์เนี่ยจะได้เงินค่าครองชีพเดือนละ 3,000 ทุกๆเดือนนะฮะไปหมาดนั่นแหละนะครับจะเป็น2จุดสุดท้ายนะฮะไปถ่ายรูปทำบัตรกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดมสำหรับพักผ่อนเด็กนักเรียนสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้จะเป็น food court จะเป็นโรงอาหารมีทั้งหมด3แห่งด้วยกันนะฮะถ้าเป็นห้องอาหารหลักก็จะเป็นอาหารที่มีก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงหลักอยู่ที่อีกอาคารหนึ่งนะครับ เมื่อชำระเงินหรือตรวจสภาพร่างกายแล้วก็จะมาห้องทำบัตรนักศึกษานะครับสวัสดีลูกอันนี้ก็จะไปจิตอาสามาช่วยกันนักศึกษาของเรานะฮะที่ ชาร์จแบตให้กับนักศึกษาจะเป็นชาร์จโดยใช้ปลั๊กไฟก็ได้หรือชาร์จผ่าน USB ก็ได้นะฮะอันนี้เรามีทั่วทั้งวิไลนะฮะก็เป็นงานบริการให้กับนักเรียนนะครับเราถือว่าเรื่องของโทรศัพท์เป็นส่วนสำคัญสำหรับชีวิตประจำวันนะเราจะมีบริการชาร์จแบตให้อันนี้ก็ในส่วนผู้ปกครองมานั่งรอเราจะมีบัตรคูปองอาหารให้นะฮะสำหรับซื้ออาหารรับประทานนะครับซื้อน้ำซื้ออะไรได้นะฮะ อันนี้เป็นจุดที่เรียกว่าจุดที่ 4 เป็นจุดลองชุดนะครับหมายความว่านักศึกษาก็จะมีชุดให้ลองจองชุดเสร็จแล้วนะครับจะมีส่วนลดที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือให้950 บาทนะครับก็ชุดแล้วแต่จะสั่งเอาบางคนสั่งเสื้อ3ตัว2ตัวหรือ1ตัวก็ได้นะฮะสั่งชุดเดียวก็ได้2ชุดก็ได้นะบางคนมีรุ่นพี่ที่จบไปแล้วก็สามารถจะมาใช้ได้นะฮะจะลดให้950 บาทนะครับอันนี้ดูเรื่องเสื้อ2ตัวกระโปรง2ตัวใช่ไหมลูก ก็ทั้งหมดค่าใช้จ่ายมีเสื้อกีฬาเสื้อพละเสื้ออะไรโบเบอร์ถุงท้ายเรียบร้อยนะครับ 1,970 บาท หักส่วนลด950 บาทเรียบร้อยเลยเพราะนั้นชุดหนูใส่2ชุดก็จ่าย 1,020 บาทนะครับแล้วก็มารับ24 เมษายนตอนนั้นก็ถ้าหนูโตขึ้นก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นค่าชุดอะไรก็ไม่แพงนะเพราะราคาได้จ่ายไปแล้ว920 บาทนะครับไปสั่งซื้อก็จะเป็นรายละเอียดของนางสาวชนทิชานะครับเซ็นชื่อตรงนี้ตรวจสอบว่าถูกต้องนะอันนี้เรียนผู้ปกครองนะครับว่า 1,970 บาทหักส่วนลดไป920 บาทที่รัฐบาลช่วยแล้วเหลือ 1,020 บาทยังไม่ต้องจ่ายเงินนะฮะจองไว้เฉยๆมารับชุดวันที่ 24 เมษาที่กำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว 24 เมษาจึงเอาเงินมาชำระในวันนั้นถ้าไม่ได้เรียนหนังสือที่เราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเรายังไม่ได้จ่ายเงินเปิดโอกาสให้กับผู้ปกครองเราไม่ได้มีการผูกมัดผู้ปกครองว่า ต้องมาจ่ายเงินก่อนแล้วถึงเวลาแล้วย้ายตามผู้ปกครองไปอยู่ที่อื่นหรือสอบได้ที่อื่นไม่ได้เรียนที่นี่วิไลก็ยึดเงินไปเลยเราไม่มีนโยบายอย่างนั้นนะครับนักศึกษาก็จะแต่งหน้าแต่งตาให้เรียบร้อยนะครับต้องยิ้มนะลูกนะเราไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนนะครับ
นิ่งๆไว้นะลูกนะ1 2 3
เสร็จแล้วเพื่อที่จะทำบัตรนักศึกษารูปนี้ก็จะอยู่ในแอปของวิไลที่มีรูปนักเรียนมีชื่อนามสกุลมีเลขประจำตัวเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นระบบของเรานะครับใช้เปิดเทอมได้เลยปีหนึ่งแล้วอยู่ปวช.3 หน้าเปลี่ยนไปเยอะสวยกว่าเดิมเยอะก็สามารถที่จะมาอัพรูปใหม่ได้นะครับทำบัตรใหม่ได้นะครับไปดูใส่ช่างกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันแต่ว่าเป็นส่วนของช่างอุตสาหกรรมนะครับจะมีการถ่ายรูปทำบัตรเหมือนกันถ่ายรูปก็มีการลองเสื้อนะครับเสื้อสีก็จะแตกต่างกันอันนี้เป็นแผนกไฟฟ้านะครับอันนี้แผนกช่างยนต์หรือว่าแผนกยานยนต์ลูก ช่างยนต์นะครับอันนี้แผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับคอสีเสื้อจะแตกต่างกันแต่ในระบบของเราจะเป็นแบบเดียวกันก็คือทดลองเสื้อเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็มาจองชุดว่าจะสั่งเสื้อกี่ตัวกางเกงก็สามารถจะซื้อที่อื่นก็ได้เพราะกางเกงสีดำเหมือนกันรองเท้านะครับถุงเท้าสั่งซื้อที่อื่นก็ได้เราให้เฉพาะเสื้ออย่างเดียวเป็นหลักแต่สามารถจะสั่งเสื้อสั่งกางเกงสั่งถุงเท้ารองเท้าได้ที่นี่ทั้งหมดนะครับแล้วแต่ผู้ปกครองสะดวกนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งของทางวิทยาลัยของเราที่ เราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ก็เรียนเชิญผู้ปกครองกับนักเรียนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลือกเรียนสายชีวะมีงานทำก็ ลองพิจารณาวิทยาลัยอีเทคของเรานะครับ ยังเปิดรับสมัครทุกวันนะครับ ตั้งแต่เช้า 8 โมงจนกระทั่งถึงบ่าย 3 โมงเย็นทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรายการ E.TECH Today ครับ สวัสดีครับ